เป็นคนประกาศเลยครับ อันดับห้าได้แก่
อันดับห้าได้แก่ไม่มีเพลงเหรอ
พอดีว่าไม่ได้ไปแล้วพี่เขาอะพี่ซื้อตั๋วใหม่เลยไหมฮะ
เฮ้ย เบอร์ที่สามครับผม
ไอเบอร์สามครับ
เอ้ยเบอร์สามเบอร์สามครับ
เดี๋ยวขอเจอตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวขอพี่แอร์กับพี่เต้ยมอบเสื้อของที่ระลึกให้
เชิญนี้ครับ อะอะสลับกันก็ได้สลับกันก็ได้ครับ พี่พี่ตบมือดีใจอะไรกันเนี่ยลำดับที่ 4 ได้แก่ หมายเลข 9 ครับผมหมายเลข9ครับผม
ลำดับที่สี่ครับ อ่า พี่เอะพี่เอะติดติดติด
ว่าพี่หมายเลขเก้าชื่ออะไรครับ ทวนทวนชื่อนิดนึงครับ
ถูกถูกครับ
ถูกแล้วพี่
ถูกแล้วครับพี่
เน้นหาเน้นหาเน้นนะ
นี่ไม่มีใครเลยพี่คิดดูแล้วกัน
อ่า ได้แล้วนะครับ พี่เอะพี่เอะบ้าขี่ครับคนนี้บ้าขี่
โอเค ต่อไปเป็นลำดับสาม
ขอเรียนเชิญหมายเลขเจ็ดครับผม
ใครเอ่ยหมายเลขเจ็ดโอ้ย
เอานี่พี่ใส่เสื้อเดิร์ดผมนี่ ไปเดิร์ดอีกรอบนะฮะ
มาถูกทางมาถูกทาง
พี่ธนพัฒน์นะครับ มงคลสันติสุขนะครับ
ผมบอกเลยว่าขอนแก่นเขียวมาก ถ้าพี่ชอบเดิร์ดพี่ไปขอนแก่นเลยนะฮะ ขอนแก่นเขียวมาก
ขอเรียนเชิญท่านหมายเลขหกครับผมพิธาวิทย์ครับ
ว้าว
ครับผม
ยินดีด้วยครับ
ว้าว มาจากเชียงใหม่นะครับ มาจากเชียงใหม่ ได้สาม
ตอนนี้ตอนนี้สองสองสองไปจีนไปจีนไปจีน
สอง ไปจีนครับ โอ้โห
ภาพตามน้องบุ๊กไว้นะฮะน้องบุ๊กเป็นโปรเจกต์นี้นะครับ
ผมขอไปด้วยได้ไหมครับพี่ ประกาศตรงนี้มันก็
ประกาศไล่อะคนที่ไม่ได้ไปไหม
เฮ้ยเหลืออีกกี่คนครับไหนใครยังไม่ได้บ้างยกมือหน่อยยกมือหน่อย
ตัด choice ออกก่อนไหมตัด choice ออก ตัด choice ออกไหมหรือเอาเลยหรือเอาเอาไงในห้องว่าไงครับ ในห้องว่าไงครับ
ทำร้ายจิตใจครับประกาศเลยดีกว่า
เอาเลยครับ
เดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทันครับ
ไปเรียบร้อยแล้ว อ้าวโห มี อ้า
ในเฟซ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 
วประกาศในไหนครับ ประกาศไปแล้วครับ
ในเฟซพี่เปิดเปิดเปิด
ไหนๆครับไหนๆครับ
เอาใครเปิด
เฮ้ย
เอ้ย
เช็คเช็ค
เฮ้ยเปิดยังใครใครได้ใครได้กาโต้ครับกาโต้
เช็ค ก
กาโต้กาโต้โอ้
ทำไมเมียรู้ก่อนครับเดี๋ยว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 เมียไม่ได้ไปครับ
ดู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 
ภรรยาไม่ได้ไปทำไมภรรยารู้ก่อน ภรรยาไม่ได้ไปเดี๋ยว
โอ
คุณอย่าดีใจ
้
โอเคงั้นขอเรียนเชิญนะครับคุณปริวัติมาครับรับรางวัลผู้ชนะได้รับสิทธิ์ไป
อันนี้เป็นเป็น คิวสำรองนะครับนี่นี่คือ อ่า
Riding Passion
คนลุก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  อันนี้
ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวมอบเสื้อ แผ่นพร้อมกัน
ไปเยอะขนาด
อ่าถ่ายรูปครับ ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆเป็นลมนี่สละสิทธิ์ไปคนอื่นเลยนะฮะ เป็นลมสิทธิ์ไปคนอื่นทันทีนะฮะ
เลี้ยง MK หน่อย เลี้ยงสุกี้หน่อย
นี่
ผมพูดอย่างนี้ พี่ที่ไม่ได้ ถ้าพี่มี passion โอกาสยังมีเสมอนะครับ ผมใช้คำนี้อย่าง จริง ๆ ผมห้าปีหลาย ๆ ปีก่อนนะครับ
หอมแก้มให้ดูหน่อยครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กดกดเดิมนะฮะเป็นลมติดไปคนอื่นต่อเลยนะ เดี๋ยว พี่พี่ๆท่านอื่นที่ ฮอนด้าครับ ครับ
ดีใจครับ ความปลื้ม
อันแรกที่สองเตรียมตัวเลยที่สองครับโตไม่ไหวแล้ว ที่สองเตรียมตัวเลย
ที่สองที่สองจีนนะจีนนะยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับยินดี
โอ้ได้ไปจีนอ่ะสุดยอดเลยอยากไปอ่ะ อยากไป บีเอ็มในฝูงฮอนด้าเลยว่ะ
ก็เดี๋ยว
น่าจะใหญ่
น่าจะใหญ่ฮะ
ก่อนจะจบนะครับ เดี๋ยวขอให้พี่พี่แอร์ได้มากล่าว
ได้สัมภาษณ์พี่ๆหลาย ๆ ท่านไปก็จริง ๆ เฉือนกันมากครับ เรื่องของ passion แต่ละคนนี่ผมก็ไม่คิดว่าพี่ๆแต่ละท่านเนี่ยกว่าจะมาขี่มอเตอร์ไซค์กันเนี่ย passion แต่ละคนโหมีหลายเรื่องราว ทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องเรื่องของอาการขับขี่ความฝันของแต่ละคนที่จะได้ไปขี่ แล้วก็เรื่องของลมตีทุกอย่าง feeling ทุกอย่างมันมาเต็มมากๆอะนะครับ รวมไปถึงช่วงบ่ายก็ได้ไปขับขี่กัน ก็ฝีมือแต่ละคนก็จริง ๆ ก็จริง ๆ ไปยุโรปได้เกือบเกือบทุกคนแหละครับ ก็คิด.
นะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยมีโอกาสก็มาร่วมสนุกกันได้อีกนะครับ วันนี้จริงๆก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ยินดีกับที่พี่ๆหลาย ๆ ท่านที่ได้รางวัลนะครับ ก็ขอฝาก Honda กับทางพวกพี่ๆไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสยังไงเนี่ย กิจกรรมของทาง Honda เองเนี่ยมีอยู่ตลอดปี มีอยู่ทุกๆ category ที่พี่ๆอยากอยากจะสนใจ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆครับที่มาร่วมกับทางไทยฮอนด้าในวันนี้นะครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากครับ ก็ผิดพลาดการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือการล่าช้าหรืออะไรทั้งหมดที่ไม่ smooth หรืออาจจะรอนานขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ
มีทันแล้ว
ไม่ทันทันไหมผิดแล้ว
ส่วนใหญ่มันเป็นรูปวิวมีรูปมอเตอร์ไซค์แค่สามคัน
อ๋อ อ๋อ
มีล้อ XL แล้วก็มีหน้ารถของฟอร์ซ่า
ต้องบอกใช่ไหมว่ารุ่นอะไร ต้องบอก
ใช่แล้วก็มี มีรถแค่สามอ่ะ พี่ขอดูเฉลยรูปหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
ผมคาดมาก จริง ๆ วิวมันเยอะ
แต่เรื่องรถใช่ไหม
เรื่องรถนี่เรื่องมั่ว
เรื่อง
เอาเลือกรถไปห้ารูปอะครับ
เอาพี่ นี่นี่อันนี้เฉลย
เออนี่เฉลยนี่ไง รถมีผมเลือกรถไปห้าบิวแค่สามเพราะผมไม่คุ้นเลยอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เลย
อ๋อ
อ่าขอบคุณ
อันอันนี้เฉลยอันนี้ที่ไหนครับ
อันนี้น่าเป็นเส้นทางครับน่าสเตเวียสเตวิโอ
อะไรพาสอะไรนะ
โห
ซีโร่พาส
แต่สวยสวยนะเฮ็ดผู้โชคดีนะครับ ผู้โชคดีนี่ สุดยอดสุดยอดดีใจด้วยครับ